คนวันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่น เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย โอ๊ยตาย อันแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นมิกกี้เมาส์นะ เป็นกระเป๋าเดินทางลายมิกกี้เมาส์ มันแกะตรงนี้ด้วย เอ้ย มันเลื่อนตรงนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นล้อ ขยับได้จริงค่ะ นี่ โอเค เรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง แกะยากมาก ได้แล้วค่ะ มาดูกันว่าจะมีอะไร อันแรกนี่ค่ะ มันก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นถุง ถุงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ถุงแดง เป็นถุงแดงลายมิกกี้เมาส์เป็นผู้ชาย เสียใจอยากได้ผู้หญิงนะคะ ถุงใส่อะไรได้บ้าง มันไม่มีทางเปิดเลย อ๋อ มันจะมีเชือกอยู่ แล้วก็ถ้าดึงมันจะเปิดได้ อันแรกก็ผ่านไปเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นชิ้นนี้ค่ะ ให้ขนมมาด้วยนี่ มันเป็นขนมดั้งเดิมค่ะ ขนมลายหัวใจ เป็นลายสีขาวหิน มันหินอ่อนเลย แต่ว่ามันมีสีชมพูด้วย มันไม่มีสีน้ำตาล ก็เป็นลายหัวใจสีชมพูเป็นขนมเหมือนลูกอมอะ แล้วก็มีนี่เป็นกระจกค่ะทุกคน กระจก ด้านหลังมีลายมิกกี้เมาส์ด้วยนี่ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะชัดหรือเปล่า แกะตรงไหน เดี๋ยวนะคะ นี่ออกแล้ว ชัดมากเลยค่ะตรงนี้ หน้าใหญ่มาก หน้าใหญ่มากค่ะ นี่ เราถ่ายด้วยกล้อง มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค มาต่อ โอเคค่ะต่อ ชิ้นต่อไปก็เป็นหวีนะคะ มันเหมือนหูมิกกี้เมาส์เลยสองอันนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่หูมิกกี้เมาส์ มันเป็นเหมือนดอกไม้มากกว่า ตัวนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก โอเค เรามาแกะดูกันเลยค่ะทุกคน โอ้ แกะยากมาก โอ้ นี่